โดยปกติมันจะเป็นตัวสีขาวๆหรือแบบออกขาวไปทางเทาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ไอตัวที่เกาะขาคุณหยวนมามันเป็นตัวสีชมพูครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak คนเดิมครับและวันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์แบบนี้กับ creepy pasta เรื่องสยองขนหัวลุกนั่นเองโอ้โห ประจำทางการแล้วนะครับ <laughs> และบอกเลยว่าเนื้อหาเราในวันนี้พีคและพีคมากๆเลยคือเอาง่ายๆอ่ะหลายคนเดาตอนจบไม่ได้ชัวร์ฮะและต้องบอกเลยว่าเรื่องราวในสัปดาห์นี้นะครับอยากจะให้คุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะมันจะทั้งโหดน่ากลัวและสยองมากๆเลยครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันนะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยและกันนะครับและสำหรับชื่อเรื่องในสัปดาห์นี้นะครับผมขอตั้งชื่อว่าคนรวยที่ไม่ฟังอะไรเลยครับ <laughs> ชื่อเรื่องมันอาจจะฮาแต่เนื้อเรื่องแม่งโหดและดิบมากเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงไปดูในคลิปพร้อมๆกันเลยครับณจุดหนึ่งในทะเลแอตแลนติก คุณหยวนครับคุณหยวนรบกวนเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดอีกรอบก่อนจะดำน้ำด้วยนะครับ
หุบปากไปเลยไอ้จอนกูรู้อยู่แล้วว่ากูต้องทำอะไรไม่ต้องมาสั่งกูมีหน้าที่แค่นำทางก็ทำไปอย่าพูดมาก
คุณหยวนคะคุณหยวนคุณหยวนคะคุณหยวนภรรยาคุณโทรมาค่ะตอนนี้ผมกำลังอยู่บนเรือกับมหาเศรษฐีจีนท่านหนึ่งที่โคตรจะปากหมาที่สุดใน 3 โลกเลยก็ว่าได้โดยคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าคุณหลานหยวนฮะซึ่งเขาเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อันดับต้นๆของจีนที่เบื้องหน้าเนี่ยเขาเป็นผู้มากหลากบารมี
โอ้ว่าไงเมียจ๋า ตอนนี้พี่กำลังจะดำน้ำไปโครงการที่ลงทุนไปนะ ก็พี่ค่อนข้างมั่นใจในศักยภาพชุดดำน้ำนี้ คิดว่าถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันก็จะทำกำไรให้กับเรามหาศาลเลยนะเมียจ๋า ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่จะรีบกลับไปหา เมียใจแทบขาดแล้
ใจดีชอบช่วยคน และเป็นคนที่มีบทบาทในการออกทุนให้กับโครงการต่างๆทางเทคโนโลยีอยู่บ่อยๆหลายๆโครงการแถมโครงการส่วนใหญ่ที่เขามีส่วนร่วมเนี่ยก็มักจะประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยและด้วยทั้งหมดที่กล่าวมานี้มันเลยทำให้คุณหยวนเนี่ยต่างเป็นที่รักแถมรู้จักกันแบบกว้างขวางเลยก็ว่าได้ซึ่งว่าง่ายๆก็คืออเมริกามีอีลอน
ว
มัสก์ใช่ไหมจีนก็มีคุณหยวนเนี่ยแหละครับแต่ใครจะรู้เลยครับว่าในความเป็นจริงเบื้องหน้าที่เขาเป็นผู้ให้เป็นคนดังชอบช่วยเหลือคนแต่เบื้องหลังกลับเน่าเฟะกว่าที่คิดเยอะเลยครับเฮ้ยไอ้จอนนี่กูคุยโทรศัพท์มาขนาดนี้แล้วทำไมมึงยังไม่ให้กูลงน้ำสักทีวะมึงรู้ไหม1 นาทีกูทำเงินได้เท่าไหร่ถ้าเสียเวลามากไปกว่านี้เงินที่กูสนับสนุนพวกมึงในโครงการเพ้อๆเนี่ยกูจะยึดคืนให้หมดเลยแล้วกูจะดิสเครดิตพวกมึงด้วยใช่ครับ มันก็เป็นแบบที่พวกคุณกำลังเห็นอยู่เลย เขาทั้งไม่สนใจคนอื่น ดูถูกเหยียดหยามราวกับว่าตัวเองคือพระเจ้าของทุกคน ซึ่งผมบอกตรงๆนะ ลึกๆในใจผมก็แอบมีความแค้นที่อยากจะให้เขาตายไปเหมือนกัน ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากเก็บความแค้นนี้ไว้ในใจ แล้วก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ซึ่งภารกิจของผมในวันนี้นะครับ นั่นก็คือการพาคุณหยวนเนี่ยดำน้ำลงไปอยู่ในจุด Midnight Zone พาเขาไปดูซากวาฬที่นอนอยู่ใต้ท้องสมุทรที่ผมเนี่ยได้เพิ่งมีการค้นพบเจอไปได้ไม่นาน ด้วยวิทยาการสูตรดำน้ำแบบใหม่ ที่ผมเนี่ยได้คิดค้นขึ้นมา แล้วก็มีคุณหยวนเนี่ยเป็นคนลงทุนให้ ในตอนแรกโครงการของผมอ่ะก็คือมีคนสนับสนุนอยู่แหละ แต่ทีเนี้ยเขาอ่ะไม่ได้มีงบเยอะแยะอะไรมากมาย จนสามารถทำให้งานวิจัยสูตรดำน้ำแบบใหม่ของผมอ่ะสำเร็จได้ มันเลยทำให้โครงการของผมในตอนแรกเนี่ยต้องชะลอตัวลง แต่เหมือนกับว่าคุณหยวนที่มีหัวทางธุรกิจ และก็เห็นช่องทางว่าเฮ้ยไอชุดดำน้ำเนี่ยมันน่าจะทำสำเร็จได้นะ และถ้ามันทำสำเร็จได้เนี่ยมันก็จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆ และเขาก็จะแบบสามารถกอบโกยเป็นกอบเป็นกำได้เลย คุณหยวนเขาก็เลยเลือกที่จะมาให้ทุนกับพวกผมเพื่อให้โครงการเนี่ยเดินต่อไปนั่นเอง แต่คำว่าให้ตรงนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้เหมือนคำว่าให้เท่าไหร่เนาะเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะก็เหมือนพวกเขาจ้างผมให้ผมทำสูตรที่ว่าให้เสร็จ แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็คงจะป่าวประกาศว่านี่เป็นโครงการของเขาตามแบบที่เขาเคยทำกับธุรกิจอื่นๆ โครงการอื่นๆ และสุดท้ายเขาก็ฮุบเครดิตเป็นของตัวเอง แล้วก็ขายลิขสิทธิ์หรือว่าทำสินค้าขายไป เขาก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำไปนั่นแหละครับ แต่จะยังไงก็ตามครับ เป้าหมายของผมคือการทำงานวิจัยสูตรดำน้ำใหม่นี่ให้เสร็จ เพราะถ้ามันสำเร็จได้ ผมบอกเลยว่ามันจะเป็นเทคโนโลยีที่สามารถพลิกโฉมทำให้มนุษย์เราเนี่ยลงน้ำไปได้ลึกมากกว่าเดิม โดยที่ไม่ต้องใช้เรือดำน้ำเลยครับ และในวันนี้ก็คือวันที่ทดสอบสูตรดำน้ำที่ว่า โดยสูตรดำน้ำอันนี้เนี่ยถ้าจากทฤษฎีคือมันสามารถทำให้คนสวมใส่เนี่ยดำน้ำลึกลงไปถึงจุดที่เรียกว่า Midnight Zone ได้เลย ซึ่งจุดนี้เนี่ยจะอยู่ที่ระดับความลึกประมาณ 1-5,000 เมตร ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันยังไม่เคยมีมนุษย์คนไหนนะครับที่ลงไปถึงตรงจุดนี้ได้ โดยใช้เพียงแค่ชุดดำน้ำเท่านั้น ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าถ้ามันสำเร็จขึ้นมา นี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลยนั่นเองครับ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราจะทำการทดลองดำน้ำทันที รบกวนคุณจอและคุณหยวนอย่าลืมนะคะ ถ้าลงไปในน้ำแล้ว รบกวนกดปุ่มเขียวที่ข้อมือทันทีด้วย เออ ไม่ต้องย้ำมาก กูจำได้ รีบเอาเครนลงไปสักที โอ้ย น่ารำคาญ
ณตอนนี้ผมและคุณหยวนก็ได้มาถึงจุดเริ่มต้นของ Midnight Zone หรือระยะความลึกประมาณ 1,000 เมตรแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นจุดที่น่ากลัวมากๆเลย คือมันยังไม่ใช่จุดที่แบบแสงยังส่องไม่ถึงนะ มันยังมีแสงส่องมาถึงบ้าง แต่ความรู้สึกที่ผมอยู่ณจุดนี้มันเหมือนเรากำลังจะเข้าไปอยู่ในกล่องมืดๆดำๆที่แบบไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรบ้างอ่ะ มันน่ากลัวมากเลยนะ แต่ใจหนึ่งผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะนี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์สำคัญที่ไม่ได้มีใครสามารถทำแบบนี้ได้ง่าย ๆ เลยนะ
คุณหยวนครับคุณหยวน ค่อยๆ กดปุ่มปล่อยสายเครนลงไปอย่างช้าๆนะครับ เฮ้ย พูดมาก กูรู้แล้ว กูดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องมาสอน
คุณหยวนแทบไม่ฟังอะไรผมเลยครับ ก็คือเอาง่ายๆพอเครนเนี่ยมันลงมาถึงจุดประมาณ 1,000 เมตรแล้วอ่ะเขาก็โรยตัวลงไปในจุด deep zone ทันที แล้วก็กดปุ่มปล่อยเครนลงไปอย่างรวดเร็วเลยครับ ผมก็ไม่มีสิทธิ์บ่นอะไรนะเนาะ สุดท้ายผมก็ทำได้แต่เพียงแค่ค่อยๆลงตามไป แล้วกดปล่อยสายเครนตามไปอย่างช้าๆนั่นเองครับ
คุณหยวน ช้าหน่อยครับ ระวังอันตรายพวกโขดหินใต้น้ำที่เราไม่รู้ด้วยนะครับ เฮ้ย บอกแล้วไม่ต้องพูดมาก ตามกูมาก็พอ
โอ้ย ตอนนี้ผมรู้สึกเริ่มหงุดหงิดขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ เพราะเขาไม่ฟังอะไรจริงๆ แต่ผมก็ได้แต่กำหมัดอยู่ในใจอะนะ พูดอะไรออกไปไม่ได้ และหลังจากนั้นสายเครนเนี่ยก็ค่อยๆหย่อนพวกเราลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ ลึกขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เรียกว่า Midnight Zone จนได้ครับ ณ ระดับความลึก 4,000 เมตร Midnight Zone
ทุกคน ตอนนี้มอนิเตอร์แสดงออกมาแล้ว ว่าเราอยู่ในจุดระดับน้ำใต้ทะเลที่ 4,000 เมตรแล้ว
เสียงดีใจจากทางข้างบนส่งผ่านวอสื่อสารที่ติดตัวมากับชุดว่ายน้ำว่าพวกเขาเนี่ยกำลังดีใจกับชุดสูทดำน้ำที่ประสบความสำเร็จในการทดลอง และตอนนี้พวกผมก็ได้มาเหยียบพื้นดินใต้ทะเลน้ำลึกกว่า 4,000 เมตรแล้ว โอ้โห ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจมาก ทั้งสัตว์น้ำลึกที่เราเคยเห็นแต่ในสารคดี หรือตามพิพิธภัณฑ์ คือตอนนี้เราได้เห็นเป็นๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Angel Fish Dragon Fish หรือจะเป็นปลาอื่นอีกมากมายเนี่ยคือแม่งมีเยอะมาก บางทีผมก็จำชื่อพวกมันไม่ได้เช่นกัน แต่ก็เคยเห็นผ่านตาในสารคดีบ้างนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ ระดับความลึก 4,000 เมตร อุ้ยแม่งน่ากลัวชิบหาย ไอ้จอน ไหนว่าซากวาฬที่ว่า เร็วๆ รีบพากูไปดิ กูอยู่นานไม่ได้ กูอึดอัด ได้ครับ ได้ครับ ผมขออนุญาตดูตำแหน่ง แล้วก็เดี๋ยวจะส่งตำแหน่งไปที่เครื่องมือที่ติดอยู่ที่ข้อมือคุณหยวนนะครับ ส่งไปแล้วเรียบร้อยครับ ยังไงคุณหยวนเดินระวังระวังหน่อยแล้วกันนะครับ เราไม่รู้ว่าข้างล่างนี่จะมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงบ้าง
ผมที่พยายามเตือนคุณหยวนด้วยความหวังดี แต่
เฮ้ย กูจะพูดครั้งสุดท้ายนะ ตอบแค่สิ่งที่กูถาม ไม่ต้องเสนอหน้าเยอะ เสียเวลา
สัตว์เอ้ย ถ้ามึงเจออะไรเป็นอะไรขึ้นมา กูไม่ช่วยมึงแน่ คือสภาพการตอนนี้ครับผมรู้เลยว่าคุณหยวนเนี่ยเขาไม่ได้ enjoy อะไรกับผมเลย แล้วก็อาจจะรู้สึกแบบอึดอัดด้วยซ้ำคือเหมือนเขาแค่ลงมาเพื่อที่จะเก็บภาพแล้วก็เอาไปโชว์อะแค่นั้นเลย แต่ในขณะที่ผมอะตอนเนี้ยผมรู้สึกแบบเฮ้ยนี่มันคือก้าวใหม่ของมนุษย์เลยนะ ที่เราแบบไม่เคยทำได้มาก่อนเลยอะแต่ก็ช่างเถอะรีบดำเนินภารกิจต่อเลยดีกว่า แต่เนื่องจากว่าจุดที่เราจะเดินไปยังซากวาฬเนี่ยมันเป็นจุดที่มี โขดหินภูเขาหินอยู่เยอะมากผมก็เลยเลือกจุดโรยตัวที่ห่างออกมาจากจุดซากวาฬสักเล็กน้อยแล้วพอลงมาถึงเนี่ยผมก็ทำการ mark จุดเอาไว้เพื่อตอนขากลับเนี่ยก็คือเราจะได้ไม่ต้องกดดึงสลิงตรงจุดที่เป็นซากวาฬเพราะถ้าเกิดไปอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยดีไม่ดีสายสลิงหรือสายเครนเนี่ยก็คืออาจจะแบบไปโดนโขดหินแล้วอาจจะขาดได้ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่รอดแน่นอนเพราะฉะนั้น mark จุดไว้ตรงนี้และค่อยเดินไปพอขากลับก็ค่อยกลับมากดสลิงขึ้นตรงจุดนี้จะดีกว่านั่นเองครับ
จอห์นถึงเจสสิก้า จอห์นถึงเจสสิก้า ตอนนี้พวกเรามาถึงตำแหน่งซากวาฬแล้ว และกำลังเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อเก็บภาพ ถ้ามีเหตุอะไรฉุกเฉินให้รีบแจ้งโดยด่วน ทราบแล้วเปลี่ยน โอเค ตอนนี้ที่ระดับความลึก 4,000 เมตร ชุดของทั้งสองคนระดับออกซิเจนคงที่ ความดันคงที่ อัตราการเต้นหัวใจคงที่ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ขอให้ทำภารกิจลุล่วงและขึ้นมาอย่างปลอดภัย
ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาอยู่ในจุดใกล้กับซากวาฬที่นอนตายใต้ทะเลแล้ว บอกเลยว่าก็เห็นในระยะสายตาได้แล้วแหละ แล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เนาะวาฬเนี่ยพอเขาตายไปเขาก็จะเป็นเหมือนก้อนอาหารชิ้นใหญ่ที่ให้พวกสัตว์ขนาดกลางขนาดเล็ก หรือขนาดเล็กมากเนี่ยมากินซากของเขาก็จะเป็นวัฏจักรที่สวยงามวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นวัฏจักรที่ไม่ได้เห็นกันง่าย ๆ ด้วย แบบว่าประมาณครึ่งตัวของวาฬอ่ะคือกลายเป็นโครงกระดูกไปแล้วนะ แต่ก็ยังมีแบบสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาต่อเศษเนื้อที่ติดกระดูกอยู่อีกอ่ะ คือมันเป็นภาพความสวยงามมาก แล้วก็ยังมีทั้งปลาขนาดกลางปลาขนาดเล็ก มาทยอยกินซากที่เหลืออยู่ด้วย แถมยังมีเอเลี่ยนใต้ท้องทะเลอย่าง isopod ยักษ์หรือแมลงสาบทะเลจำนวนมากเนี่ยกำลังลุมแจมกินซากอยู่ด้วย บอกเลยว่าแม่งเป็นภาพที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ
ว้าวเชี่ยแม่งอย่างเวอร์เลยว่ะ จอนงั้นเดี๋ยวกูขอเข้าไปใกล้ๆแล้วถ่ายรูปเลยนะ
พูดยังไม่ทันขาดคำคุณหยวนเนี่ยก็รีบจ้ำอ้าวเข้าไปที่ซากวาฬทันที
คุณหยวนครับคุณหยวน ช้าก่อนเราจะถ่ายรูปได้คือต้องอยู่ห่างจากซากวาฬพอสมควรเลยนะครับ ไม่งั้นอาจจะเป็นอันตรายได้ครับคุณหยวน
คุณหยวนที่ได้ยินผมเตือนก็เดินเข้ามาหาผมพร้อมกับผลักอกผมอย่างแรง
เฮ้ย อย่าได้สั่งกู กูเตือนรอบสุดท้ายนะ
ตอนนี้คุณหยวนไม่ฟังอะไรแล้วครับ แกดูจะสนใจกับสิ่งที่แกต้องการเท่านั้น และหลังจากนั้นก็คือแกก็รีบเดินเข้าไปที่ซากวาฬนั่นแหละ
วิแม่งสุดยอดมากเลยว่ะ มีทั้งปลา มีทั้งปู มีทั้งกุ้ง แล้วก็ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ มามามาถ่ายรูปเลยละกัน
ตอนนี้คุณหยวนได้เข้ามาถึงซากวาฬแบบระยะประชิดแล้ว ตอนนั้นผมก็อยู่ห่างจากตัวเขาพอสมควรเลย แต่ก็ยังเห็นเขาอยู่ในระยะสายตาที่ไฟบนหัวผมเนี่ยสามารถส่องผ่านไปถึงเขาได้
คุณหยวนครับ ถ้าได้ภาพแล้วรีบถอยมาดีกว่านะครับ ผมว่ามันอันตรายนะ ไอ้สัตว์บอกว่าอย่ามาสั่ง มันมีอันตรายที่ไหนวะ แม่งมีแต่ปลาตัวเล็กตัวน้อย แล้วก็มีไอ้แมลงสาบทะเลแค่เนี้ย มึงอะกลัวไปเรื่อย
คุณหยวนแกหงุดหงิดใส่ผมไม่หยุด และแกก็ยังดื้อที่จะเข้าไปใกล้วาฬมากกว่านี้ จนถึงขั้นที่ว่าแกเนี่ยไปจับชิ้นเนื้อวาฬไปจับไอ้พวกแมลงสาบใต้ทะเลเลย ซึ่งแกก็ดูจะเพลิดเพลินและสนใจกับซากวาฬตัวนี้พอสมควรเลยครับ แต่ ในจังหวะนั้นเอง ผมก็ได้เห็นภาพที่น่าขนลุกเกิดขึ้น
คุณหยวน ข้างหลัง
ตอนนี้สิ่งที่อยู่ข้างหลังคุณหยวนก็คือปลาหมึกยักษ์ตัวเกือบ 3 เมตรเลยครับ ซึ่งตัวมันใหญ่มากๆเลย ตอนนี้ดูเหมือนว่าหมึกตัวนี้เนี่ยน่าจะกำลังกินซากวาฬอยู่แหละ แต่เหมือนกับคุณหยวนเนี่ยเข้าไปใกล้เกินไปจนทำให้หมึกเนี่ยมันเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามแล้วก็เหมือนกับไปรบกวนเวลาการกินของมันด้วย ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะโกรธมากเลยครับ
ช่วยกูด้วย คุณหยวนคุณหยวนอย่าขยับนะครับอยู่นิ่งๆนะ
ผมไม่รู้ว่าควรจะหนีหรือควรจะอยู่นิ่งๆหรือควรจะอะไรยังไงแต่สิ่งที่ผมคิดได้ตอนนี้อย่างเดียวก็คืออย่ากระโตกกระตากน่าจะดีที่สุดเพราะถ้าเกิดแบบทำอะไรที่เป็นจุดเด่นขึ้นมาดีไม่ดีไอ้หมึกตัวนั้นอาจจะพุ่งมาทำร้ายคุณหยวนก็ได้และตอนนี้ก็เหมือนกับคำเตือนผมมันก็ไม่เป็นผลแล้วครับคุณหยวนที่ตกใจสุดขีดเนี่ยก็รีบเดินมาหาผมเลยแต่ก็เหมือนกับจะสะดุดล้มอีกโอ้โหซึ่งพอไอ้หมึกตัวนั้นเห็นเนี่ยมันก็ตกใจครับคิดว่ามันเนี่ยโดนคุกคามมันก็พุ่งเข้าไปหาคุณหยวนทันทีแต่พอคุณหยวนล้มไปปุ๊บสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเขาก็ทำงานทันทีเพราะเขาเนี่ยก็นิ่งแกล้งตายไปเลยครับ
จอนช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยจากทีมดำน้ำถึงเจสสิก้าจากทีมดำน้ำถึงเจสสิก้าตอบด่วนฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม
ตอนนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะวิกฤตไปหมดวิทยุการสื่อสารเหมือนจะขัดข้องซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันขัดข้องได้ยังไงแต่ถ้าเกิดให้ผมเดาผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตอนที่คุณหยวนเข้ามาผลักอกผมและตอนนั้นเลยครับมันเลยอาจจะทำให้อุปกรณ์บางอย่างเนี่ยเกิดความเสียหายขึ้นก็เป็นได้แย่แล้วควรทำยังไงดีวะก็แค่ปล่อยแม่งไว้และขึ้นไปข้างบนแล้วบอกว่ามันตายแล้ววะ แค่นี้ทุกคนก็จะได้ไม่โดนด่าแล้วผมยอมรับครับว่ามีแวบหนึ่งที่แอบมีความคิดชั่วๆเข้ามาอยู่ในหัวผมแต่สุดท้ายผมก็เลือกที่จะเข้าไปช่วยคุณหยวนอยู่ดีแต่ว่าจู่ๆปลาหมึกตัวนั้นที่กำลังแบบคลืบคลานอยู่บนตัวคุณหยวนน่ะก็กระโดดออกมาจากตัวคุณหยวนเฉยเลยครับแล้วก็ไปดิ้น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 อยู่ข้างๆคุณหยวนแทนตอนนั้นผมเห็นโอกาสก็เลยรีบเดินไปหาคุณหยวนทันที
คุณหยวนเป็นอะไรมากไหมครับเอากูออกไปจากที่นี่เอากูออกไปจากที่นี่
ตอนนี้เหมือนคุณหยวนจะไม่มีสติพอที่จะตัดสินอะไรได้แล้วผมก็เลยบอกคุณหยวนว่า
คุณหยวนใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเดินกันไปที่เดิมและเดี๋ยวเราจะกดปุ่มสายเครนขึ้นไปนะครับ
ตอนนี้ผมพยายามจะประคองร่างคุณหยวนที่แขนขาอ่อนแรงไปหมดมายังจุดเดิมที่ตอนแรก mark เอาไว้ซึ่งในตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแต่ความซวยมันก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับเพราะว่า
เฮ้ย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  เฮ้ยตัวอะไรก่อนที่ขากูอะ
ผมได้ยินแบบนั้นก็เลยหันไปดูและพอเห็นปุ๊บผมถึงกับอุทานออกมาเลยว่า
โอ้ เช็ดคือตอนนี้สิ่งที่เกาะขาคุณหยวนมาแบบไม่รู้ตัวตอนไหนเลยนั่นก็คือ isopod ยักษ์นั่นเองครับคือมันเกาะขาคุณหยวนมาตอนไหนก็ไม่รู้ไม่ทันสังเกตเลยโอ้โหบอกเลยว่าน่ากลัวมากๆเลยและที่สำคัญคือไอ isopod ที่มาเกาะขาคุณหยวนน่ะดูเหมือนว่ามันจะมีสีที่แตกต่างกว่า isopod ยักษ์ทั่วไปด้วยเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่า isopod ยักษ์อ่ะโดยปกติมันจะเป็นตัวสีขาวๆหรือแบบออกขาวไปทางเทาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ไอตัวที่เกาะขาคุณหยวนมามันเป็นตัวสีชมพูครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงสีเป็นแบบนี้แต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าไอ isopod ยักษ์สีชมพูนั่นน่ะมันกำลังเกาะแล้วก็กัดแทะชุดดำน้ำของคุณหยวนอยู่เลยผมที่เห็นแบบนั้นนะก็พยายามจะเอามือปัดๆออกให้แต่มันก็ไม่เป็นผลครับและผมเนี่ยก็ไม่กล้าทำแรงด้วยเพราะกลัวว่าชุดมันจะขาดและถ้าชุดขาดเมื่อไหร่เนี่ยโหไม่ต้องนึกสภาพเลยครับความดันน้ำที่ระดับความลึก 4,000 เมตรนี้มันจะบีบอัดร่างคุณหยวนจนแตกสลายไม่ต่างอะไรกับเคสเรือดำน้ำไททันที่เกิดเหตุดำลงไปชมเรือไททานิกนั่นเองแต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วคิดได้อย่างเดียวคือต้องรีบพาคุณหยวนออกไปจากตรงนี้ให้ได้แล้วผมก็จำอ้าวจำอ้าวจนมาถึงจุด mark ในตอนแรกได้สำเร็จผมไม่รีรอครับรีบบอกคุณหยวนเนี่ยกดปุ่มดึงสายเครนขึ้นทันทีเลยฮะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยผมก็แบบบอกตรงๆนะสติก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยรู้สึกว่ารีบร้อนรนแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เห็นอยู่แต่ตอนนี้พวกเราทั้งคู่ผมและคุณหยวนเนี่ยก็ค่อยๆถูกสายเครนดึงขึ้นไปทีละนิดทีละนิดอย่างช้าๆและดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยกำลังจะจบแบบสวยๆเลย แต่ มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นครับพอจู่ๆสายเครนที่อยู่ข้างๆผมหรือสายเครนของคุณหยวนอะแม่งขาดเว้ยแม่งขาดต่อหน้าผมเลยผมตกใจมากว่าเฮ้ยสายเครนนะเว้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยจอนช่วยกูด้วยช่วย ถึงตอนนี้หลายๆคนก็คงจะพอเดาได้แล้วใช่ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ครับตอนนี้ชุดของคุณหยวนถูก isopod ยักษ์สีชมพูเหล่านั้นลุมกัดจนมีรูอากาศเข้าไปและด้วยความดันน้ำระดับลึกกว่า 4,000 เมตรนี้มันก็เลยได้อัดร่างและฉีกร่างคุณหยวนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจนไม่เหลือซากเลยครับตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้แล้วติดต่อบนเรือก็ไม่ได้สิ่งเดียวที่ทำได้ตอนนี้ก็คือดึงสายเครนตัวเองขึ้นไปเพื่อไปแจ้งข่าวจากทางบนเรือก็แค่นั้นณบริเวณเรือหลังจากที่จอนขึ้นมา โอ้ย ขึ้นมาได้สักทีจอน เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆก็ติดต่อไม่ได้ ทำไมถึงขึ้นมาคนเดียวล่ะ แล้วคุณหยวนล่ะคุณหยวนตายแล้ว
ฮะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมได้เล่าทุกอย่างให้เจสสิก้าฟัง แล้วพอเจสสิก้าได้รู้เรื่องราวทั้งหมด เขาก็ช็อกไปเลย ไม่ต่างกับผมที่เจอเหตุการณ์ในตอนแรกเลย ตอนนี้ครับบอกได้อย่างเดียวคือทุกอย่างมันจบแล้วครับ แล้วผมก็คงจะต้องกลับไปถึงฝั่ง แล้วก็คงจะต้องแจ้งเรื่องนี้ให้กับครอบครัวของคุณหยวนให้รู้ แล้วหลังจากนั้นก็คงจะมีสื่อสำนักข่าวหลายๆสำนักมาสัมภาษณ์ผม หลังจากนั้นโครงการนี้ก็น่าจะถูกปิดตัวลงอย่างแน่นอน ไม่เป็นไรนะ ฉันว่าคุณไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ล้างหน้าล้างตา แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหาทางแก้ตอนไปถึงฝั่งกันละกัน เจสสิก้าพยายามจะปลอบผมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ผมบอกเลยว่าตอนนี้ในหัวผมมันงงไปหมดเลย งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น งงว่าควรจะทำอะไรต่อ ความคิดทุกอย่างมันลุมเล้าในหัวผมเต็มไปหมด แต่ก็ยังดีครับที่ตอนนี้ผมได้มาอาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าจนรู้สึกโล่งขึ้นแล้ว แล้วก็คิดว่าถ้าอะไรมันจะเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิดเลยครับและตอนนี้เรือก็ใกล้จะถึงฝั่งไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมที่อาบน้ำเสร็จก็ได้เดินมาที่กลางโถงเรือ ก็พบว่าตอนนี้เจสสิก้าเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์กับใครบางคนอยู่ที่นอกเรือ ผมที่เห็นแบบนั้นก็เลยว่าจะเดินเข้าไปถามสักหน่อย แต่พอออกไปที่ด้านนอกเรือ ก็พบว่ากระแสลมเนี่ยมันแรงมาก จนทำให้เจสสิก้าเนี่ยเธอไม่รู้ตัวเลยว่าผมเนี่ยเดินเข้ามาอยู่ข้างหลังเธอแล้ว และกลายเป็นว่าเสียงที่เจสสิก้าพูดนั้น มันก็ได้ลอยติดตามลมจนผมได้ยินบางอย่างที่ไม่ควรได้ยินเข้า เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณนายหยวน เป็นอย่างที่คุณนายว่าไว้จริงๆ ยังไง รบกวนโอนเงินค่าจ้างมาที่บัญชีที่แจ้งไว้ด้วยนะคะ ฮะ นี่มันหมายความว่าอะไรเนี่ย หลังจากที่เจสสิก้าคุยโทรศัพท์เสร็จแล้ววางสายลง เขาก็หันกลับมาที่ด้านหลังของเรือ แล้วก็พบว่าผมได้ยืนฟังสิ่งที่เขาได้พูดคุยกับโทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจสสิก้า ที่คุณคุยเมื่อกี้ มันหมายความว่าอะไร จอห์น มาตั้งแต่เมื่อไหร่ อยู่ตรงนี้มันอันตรายนะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตัวเลยกันดีกว่าเนาะไปหาอะไรกินกัน หยุดหยุดหยุดเลย เมื่อกี้ผมได้ยินคุณคุยอะไรกับใคร คุณบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันเรื่องบ้าเลยเนี่ย เจสสิก้าได้แต่ก้มหน้าก้มตา รู้สึกผิดกับบางสิ่งที่ไม่ได้บอกผมตั้งแต่แรก หลังจากนั้นเธอก็ตอบผมกลับมาว่า ก็เป็นอย่างที่ได้ยินนั่นแหละ เดี๋ยวเงินครึ่งหนึ่งฉันจะโอนให้คุณนะ หวังว่าคุณจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร หลังจากนั้นเจสสิก้าก็เดินเข้าไปในเรือ แล้วพอถึงฝั่งผมก็ได้รับ Messenger เงินเด้งเข้ามาในบัญชีถึง 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งผมก็ปะติดปะต่อเรื่องจนพอรู้เรื่องราวทั้งหมดได้แล้วล่ะ ว่าเจสสิก้าเนี่ยน่าจะเตรียมแล้วก็วางแผนกับคุณนายหยวนไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ผมรู้สึกแย่ไปหมดเลยครับ ผมเป็นหมายเขาใช้ในแผนการนี้ยังไงอย่างนั้นเลย ผมเดินไปหาเจสสิก้าอีกรอบพร้อมกับถามว่าเจสสิก้าผมถามคุณหน่อย ถ้าผมพลาดขึ้นมาแล้วผมตาย คุณจะทำยังไง ทำไมคุณไม่บอกอะไรผมเลย เจสสิก้าก็หันมาตอบผมว่า ฉันเชื่อว่าคุณไม่ตายหรอก เพราะฉันรู้ว่าคุณน่ะไม่เข้าไปใกล้ซากวาฬนั้นอยู่แล้ว เพราะคุณน่ะก็รู้อยู่แล้วว่ามันอันตราย และฉันก็เชื่อว่าในใจลึกๆอ่ะ คุณก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ เก็บเรื่องนี้ให้เงียบ และเอาเงินไปใช้ชีวิตซะ จบบริบูรณ์ครับ ว้าว ขนลุกว่ะ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้มีเวลาเรียบเรียงนานพอสมควร ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนพิมพ์ไปอะเรียบเรียงในเรื่องไป ผมก็ขนลุกนะ ตอนแรกก็แบบเฮ้ยคิดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับใต้ท้องทะเลอย่างเดียวนะ ทีนี้มันพลิกไปพลิกมา จากตอนแรกเฮ้ยนักลงทุนลงทุนให้สูตรดำน้ำรูปแบบใหม่ ไปเจอ isopod ประหลาด ขึ้นเรือมารู้สึกผิด แต่กลายเป็นว่าเมียกับอีกคนนึงได้เตรียมกันอยู่แล้ว เพื่อที่จะจัดการผัวตัวเองโอ้โหบอกเลยว่าแม่งพีคในพีคก็ไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะออกมาเป็นยังไง แต่ผมหวังว่าคนดูทุกคนจะชอบเนื้อเรื่องในวันนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วคลิปหน้าเรื่องสยอง creepy pasta อยากให้ผมทำเรื่องแนวไหน ลองคอมเมนต์หัวข้อไว้ได้นะครับเผื่อผมจะลองไปหาข้อมูลมาเรียบเรียงนะ เอาเป็นว่าในวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ